คุณเป็นของผม อี พี ที่แปด ตอน ฝันหรือเปล่า สำหรับ อี พี นี้จะมีช่วงที่เป็น เอ็น ซี ด้วยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตข้ามๆไปก็แล้วกันสำหรับช่วงที่เป็น เอ็น ซี เนาะก็ให้ทุกคนไปตามอ่านก็ได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ หลังจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้น ตอนนี้เราสองคนก็พากันเข้ามาสงบสติอารมณ์ของกันและกัน ภายในตู้คอนเทนเนอร์ ด้านในถูกตกแต่งไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของห้องนอน ห้องน้ำ แอร์ เครื่องปรับอากาศ และมีไฟภายในตัว การตกแต่งดูธรรมชาติเรียบง่ายด้วยไม้ได้อย่างลงตัว แถมมีบันไดเวียนเชื่อมต่อระเบียงด้านบนไปนั่งชิลรับลมยามเย็นได้อีกด้วย ออกแบบได้ประหยัดพื้นที่และจัดสัดส่วนต่างๆ ที่จำกัดได้อย่างน่าสนใจ แต่ถึงแม้ว่าบรรยากาศตอนนี้มันจะดูผ่อนคลายมากมายแค่ไหนทว่าไอ้เสียงทุเรศทุรังที่ดังเล็ดลอดออกมาจากภายในห้องน้ำที่ห่างจากผมแค่คืบไม่บอกก็รู้ว่าไอ้โปรดมันกำลังควบคุมจังหวะสาวได้สาวเอากับช่วงล่างของมันอยู่ไม่ผิดอย่างแน่นอน แล้วก็นะ จำเป็นต้องกลางซีซ้ายขนาดนั้นไหมวะไอ้โรคจิตเอ้ย ผมเลยได้แต่นั่งปิดหูทั้งสองข้างอยู่บนเตียงนอนและสับสนขั้นสุดกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ ก็รู้อยู่หรอกว่าเราเป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่ และก็เข้าใจดีว่าเราสนิทกันมาเป็นสิบสิบปีอยู่ด้วยกันจนรู้ไส้รู้พุงแต่ถึงยังไงมันก็ไม่ควรมาช่วยตัวเองให้เพื่อนสนิทฟังเสียงอุบาทของมันขนาดนี้ไหมเฮ้ย ด้วยความอยากมีส่วนร่วมเฮ้ยไม่ใช่ ด้วยความสุดจะทนกับเสียงแหกปากลั่นห้องน้ำของมัน ผมจึงรีบลุกออกจากที่นอนแล้วเดินตรงไปเคาะประตูเสียงดังสนั่น เพื่อกลบเกลื่อนความอุบาทของคนด้านในแต่แทนที่มันจะลดเสียง มันกลับเปิดประตูพรวดออกมาส่งผลให้ผมตั้งหลักไม่ทันเลยล้มหน้าทิ่มพุ่งใส่แผงอกของอีกฝ่ายจนเราทั้งคู่ล้มลงไปกองกับพื้นห้องน้ำ ยังดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร แต่ว่า มึงจับอะไรอยู่นะไอ้เชี่ยปลด เมื่อควบคุมสติได้ผมก็รับรู้ได้ถึงบางอย่างที่กำลังลูบๆคลำๆอยู่ที่บั้นท้ายของผม อีกฝ่ายยังคงไม่ตอบคำถามผมแถมยังทำหน้ายียวนกวนประสาทพร้อมทั้งใช้มือทั้งสองข้าง บีบขยี้ก้นของผมอย่างไม่อายฟ้าดิน ไอ้โปรดหยุดเดี๋ยวนี้ พูดยังไม่ทันขาดคำริมฝีปากของผมก็ถูกคนด้านล่างดึงไปประกบจูบทันที ทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากหัวใจผมเต้นรัวจนทำอะไรไม่ถูกได้แต่เม้มปากตัวเองไว้แน่นเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายแทรกเรียวลิ้นร้อนเข้ามาภายใน แต่ดูเหมือนอีกคนจะไม่ยอมลดละยังพยายามใช้ลิ้นและฟันกัดปากของผมให้อ้าออกจนตอนนี้รู้สึกแสบไปหมด อืมอืม ผมพยายามเปิดปากพูดจนฟังแทบไม่รู้เรื่อง มีเพียงเสียงอู้อี้เล็ดลอดออกมาเท่านั้นแต่คนตรงหน้าก็ไม่มีทีท่าว่าจะยอมหยุดการกระทำนี้เลย ผมไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแต่เพียงแค่ตกใจกับปฏิกิริยาของคนตรงหน้าผมไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นอะไรและไปโดนตัวไหนมาแต่ที่แน่ๆมันมีอาการผิดปกติตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแถมตอนนี้ใบหน้าของมันยังแดงก่ำเอาแต่พรมจูบผมไม่เลิกมือสองข้างก็ลูบคลำร่างกายของผมจนตอนนี้ ผมรู้สึกอ่อนยั่วไปทั้งตัว นี่มันเรื่องจริงเหรอ เรื่องจริงใช่ไหม หรือเป็นแค่ความฝันพิเรนทร์พิเรนของผมกันแน่ แต่หากเป็นความฝัน แล้วทำไม มันถึงได้สมจริงขนาดนี้ ฝัน ฝันงั้นเหรอ ฝันหรือเปล่านะ ในขณะที่ผมกำลังสับสนกับความคิดภายในหัวสมองของตัวเอง ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ริมฝีปากของผมถูกเรียวลิ้นร้อนของคนตรงหน้าตวัดสอดเข้ามาภายในโพรงปากของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วความรู้สึกร้อนรุ่มแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของผม ทุกรสชาติทุกการสัมผัสของคนตรงหน้า มันช่างดึงดูดและยั่วยวน ครั้งก่อนที่เราจูบกันผมก็คิดอยู่แล้วแหละว่ามันจูบเก่งเป็นบ้าแต่พอมาเจอครั้งนี้มันยิ่งทวีคูณความรู้สึกแสดงให้ผมเห็นว่าอีกฝ่ายนั้น เก่งมากจริงๆนี่มันไปโดนตัวไหนมาเหล้าก็ยังไม่ได้กินยาก็ไม่เคยเสพ แล้วมึงไปโดนอะไรมาฮะตอบ ปากมึงหวานจัง ตอบจริงด้วย แต่เป็นคำตอบที่ทำเอาหน้าผมร้อนเห่อเพราะน้ำเสียงที่ถามออกมามันฟังดูกระเซา แล้วรู้สึกวูบวาบไปหมดจนตอนนี้ท่อนล่างของผมมันเริ่มที่จะรู้สึกตึงๆขึ้นมาแล้ว ไม่บอกก็รู้ว่า เสียงแหบพร่าของอีกฝ่าย มันปลุกอารมณ์ให้ผมได้เป็นอย่างดี เชี่ย ยั่วชิบหาย แล้วมีเหรอที่ผมจะยอมเป็นฝ่ายให้มัน ยั่วประสาทอยู่ฝ่ายเดียว หวานมากไหม ถ้ามาก ก็แดกอีกดิ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าผีหาซาตานตัวไหนเข้าสิงผมให้พูดประโยคนั้นออกไปแต่นั่นก็ทำให้ผมเริ่มที่จะรู้ตัว ว่าจริงๆแล้ว ผมเองก็ยั่วเก่งไม่แพ้มัน หืม ได้เหรอ อีกฝ่ายถามด้วยน้ำเสียงกรุ้มกริ่มแววตาของมันบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่ากำลังพึงพอใจกับคำตอบของผมส่วนผมก็ทำเพียงแค่ พยักหน้าเขินอายอย่างกับสาวน้อยวัยละอ่อน ไม่มีคำตอบใดๆจากเราทั้งคู่มีเพียงแค่ท่อนแขนแกร่งที่กำลังขยับตัวอุ้มผมตัวลอยโดยไม่เกรงใจหุ่นหนาๆของผมเลยแม้แต่น้อย ส่วนผมก็ยกแขนขึ้นกอดคล้องคลออีกฝ่ายอย่างรู้งาน เจ้าตัวพาผมเดินมายังเตียงนอนขนาดห้าฟุตที่ปูพรมด้วยผ้าปูที่นอนสีน้ำตาลเข้มก่อนจะค่อยๆวางร่างของผมลงบนเตียงอย่างเชื่องช้าและเหมือนมันจะไม่อยากให้ขาดตอนจนเกินไปอีกฝ่ายก็พุ่งจู่โจมเข้าใส่ผมในทันที และต่อจากนี้ก็ไปอ่านเอาเองนะครับ <laughs> ก็สามารถไปอ่านต่อได้เลยที่ลิงก์นิยายใต้คลิปนะใน อี พี ที่แปดแล้วก็ยาวไปจนถึง อี พี ที่เก้าเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ดูจากเวลาแล้วมันคงจะจบไวจนเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนที่สิบกันเลยก็แล้วกันครับ ตอนที่สิบ part โปรดเวลา เจ็ดโมงห้าสิบนาที ผมลืมตาตื่นขึ้นมาในเวลาปกติของผมเช่นทุกวันแต่วันนี้ข้างกายของผม กลับมีร่างของใครคนหนึ่งที่ผมคุ้นเคยเป็นอย่างดีทว่าไม่เคยฝันมาก่อนว่าคนคนนี้จะมานอนหลับตาพริ้มอยู่ข้างๆผมแบบนี้ได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนผมยังจำมันได้ทุกการสัมผัสทุกความรู้สึกยังคงตลบอบอวนไปทั่วทั้งห้องผมนอนเอียงข้างหันมองหน้าคนร่างเปลือยเปล่าด้วยความรู้สึกหลงไหล เวลเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวในชีวิตของผมตั้งแต่ผมจำความได้ตลอดระยะเวลาเกือบสามปีที่ผ่านมาไม่มีวันไหนเลยที่ผมจะไม่คิดถึงเจ้าตัวแต่อีกฝ่ายจะรู้ไหมนั้นผมก็ไม่แน่ใจเมื่อสองปีที่แล้วมีหลายอย่างเกิดขึ้นผมต้องบินไปต่างประเทศเพราะเรื่องงานของที่บ้านถ้าเป็นปกติผมคงยืนยันนอนยันว่าจะอยู่ที่นี่คนเดียว เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะที่นี่มีคนชื่อเวลนะสิ แต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่ผมคิดเพราะช่วงนั้นดันมีเรื่องปวดหัวมากมายเรื่องแรกเลยก็คือผมดันไปรู้มาว่า นักเรียนใหม่ที่ชื่อรันเธอชอบไอเวล ครั้งแรกที่เจ้าตัวมาขอให้ผมช่วยเป็นพ่อสื่อให้ ผมนี่แทบคลั่งไปเลยแต่ก็แสดงอาการอะไรออกมามากไม่ได้ เพราะผมเอง ก็อยู่แค่ในสถานะเพื่อนเท่านั้น ผมจึงเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ และตัดไฟแต่ต้นลมโดยการหลอกไอเวลว่าผมกำลังคบอยู่กับรันรันนั่นก็เพื่อให้ไอเวลไม่ต้องไปสนใจใครหน้าไหนนอกจากผม คงคิดว่าผมเลวสินะ และใช่ ผมทั้งเลวและโคตรเห็นแก่ตัวแต่เรื่องกลับไม่เป็นอย่างที่ผมคิดเพราะท่าทีของไอเวลเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนแถมผมยังไม่รู้ทีหลังอีกว่ามันกำลังคบกับผู้หญิงอีกคนซึ่งผมพยายามถามมันแล้วว่าเธอเป็นใครแต่มันก็ไม่ยอมบอกให้เหตุผลว่ากลัวผมไปอ่อยแฟนมัน ตอนได้ยินเรื่องนั้นจากปากของเจ้าตัวหัวใจผมนี่ตกไปอยู่ที่ใต้ตีนทั้งโมโหทั้งเสียใจแถมโกรธมากโกรธที่ผมทำอะไรไม่ได้เลยทั้งที่คิดว่าตัดอีกคนออกไปได้แล้วแต่กลับกลายเป็นว่ายังมีมาอีกคนที่ไม่ได้อยู่ภายใต้สายตาของผม จำได้ว่าหลังจากวันนั้น ผมก็เอาแต่เสื่องซึมเป็นส้วมแตกข้าวปลาก็ไม่ได้กิน จนแดดกับแม่คิดว่าผมเป็นโรคซึมเศร้า และนั่นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่แดดต้องย้ายที่ทำงาน ผมเลยไม่ลังเลเลยสักนิดที่จะไปอยู่กับพวกท่าน แต่พอไปถึงที่นั่นได้ไม่ถึงเดือน ผมถึงเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองคิดผิด ผมยังไม่สามารถลืมมันได้ ทุกวันผมเฝ้าแต่คิดถึงเจ้าตัว ช่วงที่เรียนอยู่ที่นั่น ผมไม่มีเพื่อนเลยสักคน มีคนเข้ามาหาผมเยอะก็จริง แต่ผมไม่เคยคิดสนใจใคร และเมื่อวันเวลาผ่านไป ผมก็ได้รับข่าวดีจากแดดว่าท่านจะต้องกลับมาดูงานที่ประเทศไทย วันนั้นผมโคตรดีใจ คิดแค่ว่ายังไงผมก็ต้องไปหาไอเวลให้ได้ เลยทำข้อตกลงกับแดดว่าผมจะขอกลับไปเรียนต่อที่ไทย โดยให้คำมั่นกับท่านว่าผมจะตั้งใจเรียนให้จบ แล้วจะมาช่วยสานต่องาน ของที่บ้านอย่างสุดความสามารถ ช่วงแรกๆแม่ไม่ยอม บอกว่าไม่อยากให้ผมมาอยู่ที่นี่คนเดียว แต่เมื่อแดดช่วยพูด ผลสุดท้ายแม่ก็ยอมตกลง โดยมีข้อแม้ว่าผมต้องกลับไปเยี่ยมท่านทุกๆสามเดือน ทันทีที่ผมมาถึงไทย ผมก็ไม่ลังเลเลย ที่จะไปหาไอเวลที่บ้าน แล้วก็ได้รับรู้ว่าครอบครัวของมันพากันย้ายไปอยู่ภูเก็ต ยกเว้นมันคนเดียวที่ยังคงอยู่บ้านหลังนั้น ผมดีใจมากที่ได้เจอมันอีกครั้ง ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่การมองจากที่ไกลๆ เพราะผมไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปทักเจ้าตัว ผมไม่รู้ว่ามัน ยังคิดว่าผมเป็นเพื่อนมันอยู่ไหม แล้วไหนจะเรื่องที่ผมหนีมันไปต่างประเทศ โดยไม่บอกสักคำ ไม่รู้ว่ามันจะโกรธผมมากน้อยแค่ไหน แต่พอผมตัดสินใจที่จะเข้าไปคุยกับมัน ผมก็ดันไปทำแต่เรื่องไร้สาระ จนเกือบทำให้เอเวลต้องเจอกับอุบัติเหตุครั้งใหญ่ วันนั้นผมปวดใจมาก ทั้งกลัวทั้งเสียใจ และรู้สึกผิด แต่เจ้าตัวกลับไม่โกรธผมเลย แถมเรายังได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง ผมดีใจที่มันยังไม่ลืมผม และให้โอกาสคนโง่ๆอย่างผมได้กลับมาอยู่ข้างๆเจ้าตัว และรู้อะไรไหม ความจริงแล้ว ผมรู้มาโดยตลอดว่าเจ้าตัวชอบผม แต่ผมมันเป็นพวกปากหนัก เลยไม่กล้าที่จะพูดตอบออกไป ว่าผมก็รู้สึกไม่ต่างกัน จนวันเวลาล่วงเลยมาถึงวันนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันสายเกินไปหรือเปล่า แต่นับจากนี้ไป ผมจะหาโอกาสดีๆสักครั้ง เพื่อบอกความรู้สึกของตัวเอง ให้อีกฝ่ายรับรู้ นี่คือสิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ ตั้งแต่วันแรก ที่มาเหยียบประเทศไทย ก็จะให้ทำยังไงได้ เวลาที่ผมเห็นไอเวลมันทำหน้าตาเลิ่กลั่ก หรือเขินอาย เวลาเจ้าตัวอยู่ใกล้ผม มันทำให้ผมรู้สึกมีความสุขที่ได้มอง อาการแบบนี้เรียกว่าโรคจิตหรือเปล่าวะ และเมื่อไม่กี่วันก่อน เจ้าตัวก็ทำให้ผมต้องประหลาดใจ พวกเรามีเรื่องผิดใจกันนิดหน่อย ผมเลยเป็นฝ่ายเสนอให้เจ้าตัวคิดบทลงโทษ แล้วผมจะยอมทำตามแบบไม่มีข้อโต้แย้ง แต่ใครจะคิดหรอว่าบทลงโทษที่เจ้าตัวพูดออกมา มันจะทำให้ผมรีบตอบตกลงแทบจะทันควัน มาเป็น sex friend กันสักหนึ่งอาทิตย์ ประโยคคำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของผม วนไปเวียนมา ดีใจจนแทบจะบ้า ผมไม่คิดเลยว่าเจ้าตัวจะกล้าพูดมันออกมาได้เต็มปากเต็มคำ ยอมรับว่าผมก็ตกใจ แต่ก็นะ อ้อยเข้าปากช้างทั้งที แล้วมีเหรอที่เสืออย่างผมจะกินแค่อ้อย เปิดช่องให้สักขนาดนี้ ไม่ว่าจะอ้อยหรือช้าง ผมก็จะขย่ำกัดกินให้หมดเลยคอยดู ไหนจะสีหน้าของเจ้าตัวตอนที่ได้ยินผมตอบตกลง มันก็เป็นอะไรที่โคตรน่าฟัดชิบหาย ผมอยากดึงมันเข้ามาจูบและจับขืนใจบนรถในวันนั้นให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็ได้แต่บอกตัวเองว่า อดใจไว้ก่อน อดเปรี้ยวไว้กินหวาน รอให้พร้อมมากกว่านี้ ถึงตอนนั้น ผมจะกัดไม่ปล่อยแน่นอน จะเอาให้ครางยันเช้าเลย เมื่อวันนั้นมาถึง ผมก็เตรียมการทุกอย่างไว้เสร็จสรรพ ผมไม่เคยพาใครมาที่นี่ เพราะมันคือแหล่งกบดานของผม มันเป็นคนแรกและคนเดียวที่ผมยอมให้เข้ามาภายในกำแพงของผมอย่างง่ายดาย กระทั่งเหตุการณ์เมื่อคืนที่เกิดขึ้น บอกตามตรง ผมโคตรมีความสุข เหมือนเด็กน้อยที่ได้ลิ้มลองขนมหวานที่ตัวเองชื่นชอบ มาไว้ในครอบครอง มันเป็นอะไรที่อธิบายไม่ได้ ความรู้สึกมันหลากหลายปนเปกันไปหมด การกระทำเมื่อวานของผมบอกเลยมันยังไม่สุด ผมยังอยากทำมากกว่านั้น หรือถ้าให้เลือกได้ ผมก็อยากจะกลืนกินมันเข้าไปทั้งตัวเลย อยากกัด อยากจูบ อยาก อืม อยากซุกไซไปทั่วทุกมุม อยากดมกลิ่นกายที่คุ้นเคย ไม่อยากให้ใครได้เห็นภาพเมื่อคืนเลย อยากเก็บมันเอาไว้แค่คนเดียว ขอสารภาพตรงนี้เลยว่า มีบ้างที่ผมไปหาซื้อกิน แต่ก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราว เพื่อปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเอง และเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ อืม ไม่ต้องไม่จำเป็นไหม เพื่อเอามาใช้กับเอเวลให้ได้ในสักวัน แต่เอาจริงไหม เหตุการณ์เมื่อคืน ผมยังไม่ได้วาดลวดลายแบบจริงจังเลย เพราะอารมณ์มันพุ่งพล่านมากซะจนผมคิดโมเมนต์ดีๆไม่ได้เลย คิดแต่ว่าจะทำจะแทงให้ยับ เฮ้ยช่างเถอะ โอกาสยังมีอีกเยอะ เก็บไว้ใช้วันข้างหน้าก็ยังไม่สาย ผิวของมันขาวใส เรียบเนียนยิ่งกว่าผู้หญิงบางคนสิ ผมเคยได้แต่จินตนาการเห็นภาพเปลือยเปล่าของมัน แต่พอมาเห็นเข้าจริงๆ เครื่องยนต์แปดร้อยแรงม้าของผม มันก็สูบฉีดจนแทบอดกลั้นอารมณ์ไม่อยู่ ในขณะที่ผมกำลังนึกคิด ย้อนถึงเรื่องราวที่ผ่านมา คนข้างๆก็ส่งเสียงอื้ออึงในลำคอ บ่งบอกว่าเจ้าตัวคงกำลังคอแห้ง หรือไม่ก็ใกล้จะตื่นลืมตาขึ้นมาเต็มที ผมรอบมองใบหน้าหวานนั้นด้วยความรู้สึกหลงไหล ก่อนจะก้มลงจุมพิษไปที่ริมฝีปากบางอมชมพู รามไปที่ต้นคอขาว ซึ่งตอนนี้มีแต่รอยคิสมาร์กเต็มไปหมด แล้วค่อยๆเลื่อนจมูกลงมาที่ไหปลาร้าผมลวนลามเจ้าตัวอยู่สักพัก ก่อนที่อีกฝ่ายจะสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะลืมตามองหน้าผม มึงจะทำอะไรอ่ะ น้ำเสียงแหบพร่าที่เปล่งออกมาจากคนข้างๆทำให้ผมเผยยิ้มออกมาเสียงของเจ้าตัว แหบจนแทบฟังไม่รู้เรื่องสงสัยคงเกิดจากเหตุการณ์เมื่อคืนคงใช้เสียงไปกับค่ำคืนอันเร่าร้อนของเราทั้งคู่ไปเยอะมากเพราะกว่าจะเสร็จกิจเวลาก็ปาเข้าไปกับตีสามกว่า ถ้าให้พูดตามความจริงเมื่อคืนผม อืมไปไม่ต่ำกว่าสิบสิบรอบเจ้าตัวคงไม่รู้ตัวหรอกว่าผมอัดอั้นมานานแค่ไหน กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ พอมีโอกาสผมก็กระหน่ำไม่ยั้ง บอกเลยตอนนี้เลือดแทบหมดตัว แต่ไอ้เจ้าลูกชายของผมณตอนนี้ มันก็เริ่มที่จะ เอ่อ ก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าตัวเองโคตรอึดเลยเว้ยเพราะแบบนั้นผมจึงก้มลงสูดดมกลิ่นกายของคนข้างๆเข้าเต็มปอด ไม่โปรดอย่า อีกฝ่ายยกมือดันหน้าผมออกเบาๆ ใบหน้ามีสีแดงระเรื่อ บ่งบอกให้รู้ว่าเจ้าตัวกำลังเขินอายกับการกระทำของผม คนเชี่ยอะไรวะทำไมถึงได้หน้า ถ้าได้มาเป็นเมียจริงๆได้อยู่ด้วยกันทุกวัน สงสัยแต่ละวัน คงไม่ได้ลุกขึ้นจากเตียงง่ายๆอย่างแน่นอน มันจะรู้ตัวบ้างไหม ว่ามันทำให้ผม ต้องแอบไปปลดปล่อยตัวเองในห้องน้ำทุกครั้งที่ได้เห็นสีหน้าแบบนี้ของมัน ตลอดระยะเวลาหลายปีที่รู้จักกันมาเพราะฉะนั้น ในเวลาแบบนี้ ก็ขอกอดให้สาแก่ใจหน่อยเถอะผมยังคงดื้อดึงโน้มหน้าลงไปซุกไซตามเรือนร่างของอีกฝ่ายแต่ทุกอย่างก็ต้องชะงักเมื่อคนข้างๆยกมือขึ้นมาจิกหัวผมออกไปอย่างไม่ปราณีแม้แรงจิกจะไม่ได้แรงอะไรมากมายแต่ผมก็รับรู้ได้ถึงความเจ็บจี๊ดที่หนังหัว กูบอกว่าอย่าไง ทำไมอ่ะก็กูอยากอ่ะ ผมตอบตามความจริง และมันยิ่งทำให้คนข้างๆหน้าเห่อร้อนแดงขึ้นจนสังเกตได้เด่นชัด เชี่ยน่ารักชิบหาย จะน่ารักไปไหนวะ มันก็ทำให้ผมต้องพุ่งตัวขึ้นคร่อมอีกฝ่ายทันทีเชี่ย ไอ้ปลด ทำเชี่ยอะไรเนี่ย ไม่รอให้อีกฝ่ายได้บ่นต่อผมก็จัดการประกบจูบริมฝีปากเจ้าตัว ซึ่งตอนนี้มันยังคงบวมเป่งตั้งแต่เมื่อคืน ดูดดึงริมรสหวานจากริมฝีปากอีกฝ่ายอย่างไม่อาจอดกลั้นและเช้านี้ ผมก็ต้อง เสียเลือดไปอีกลิตรเพราะความบ้าบิ่นของตัวเอง โปรดพาร์ทเอ็น เวลพาร์ท ความรู้สึกของผมตอนนี้มันเหมือนตายทั้งเป็น จะสุขก็สุขไม่สุดเพราะเหมือนความสุขมันจะมามากเกินไปเกินกว่าที่ผมคิดไว้มากโข ตั้งแต่วันนั้นที่ผมกับไอ้โปรด มีอะไรกัน จนมาถึงตอนนี้ก็ปาเข้าไปสองอาทิตย์แล้วและรู้อะไรไหมไอ้บ้านั่นมันจ้องแต่จะเข้าประตูหลังผมเกือบทุกนาที หากผมไม่ให้ทำมันก็จะมาจับมาลูบไล้ร่างกายผมไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ที่แน่ๆในวันหนึ่งเราต้องมีอะไรกันไม่ต่ำกว่าสามครั้ง โอ้ยนี่มันไปเอาแรงมาจากไหนนักหนาถึงได้หื่นกามตลอดเวลาได้ขนาดนี้ คือมันเป็นอะไรที่ผมโคตรจะไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมไม่รู้ว่าระหว่างเราตอนนี้มันคืออะไรอยู่ในสถานะแบบไหน เพราะตั้งแต่วันนั้นมันก็ยังไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ของเรา ทุกอย่างที่มันทำก็ยังคงเป็นปกติกวนตีนมารับมาส่งผมตามเดิมแต่เพิ่มเติมคือ จนตอนนี้สภาพของผมเหมือนซากศพไม่มีผิดเล่นเอาคนรอบข้างแวะเวียนเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบเป็นว่าเล่นเพราะคิดว่าผมเรียนหนักจนเกินไปส่วนคนที่ผมสามารถระบายทุกอย่างให้ฟังได้ก็มีเพียงแค่ไอ้ว่านผู้ที่เคยอยู่ในสถานะเดียวกันกับผมนี่แหละ แต่ต่างกันตรงที่ มันได้ทำกับคนที่เรียกว่าผัวได้เต็มปาก ส่วนผมเพื่อนก็ไม่ใช่ผัวก็ไม่เชิงสถานะตอนนี้เป็นอะไรที่ผมก็ไม่รู้ หากจะใช้คำว่า sex friend ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่เพราะความรู้สึกของผมมันบอกว่าระหว่างเราสองคนมันมีอะไรมากกว่านั้น แต่ถึงแม้ว่าสภาพร่างกายผมมันจะไม่เอื้ออำนวย ผมก็ปฏิเสธได้ไม่เต็มปากว่าไม่ชอบเพราะทุกครั้งที่มันพุ่งใส่ผมผมก็พร้อมรับได้แทบจะทุกสถานการณ์ ยกเว้นก็แค่ตอนอยู่ในที่สาธารณะเท่านั้นโอ้ยเหนื่อยโว้ยผมบ่นอุบอิบในขณะที่คนอื่นๆกำลังไปหาซื้อข้าวกลางวันกัน แย่แย่แย่สภาพมึงโคตรน่าอนาถเลยเวล เสียงของไอ้ว่านดังมาจากด้านหลังมันมาพร้อมกับแก้วน้ำของเพื่อนทุกคนเพราะวันนี้เป็นเวรของมันต้องทำหน้าที่ซื้อน้ำก่อนจะเดินมาวางลงที่หัวโต๊ะและแจกจ่ายไปตามมุมต่างๆของเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันทุกวัน กูว่ามึงควรคุยกับมันได้แล้วนะว่ามึงไม่ไหวอ่ะกูเห็นสภาพมึงแล้วกูอดสงสารไม่ได้ ไอ้ว่านพูดต่อก่อนจะหย่อนก้นนั่งลงฝั่งตรงข้ามผม เฮ้ยกูบอกมันแล้วแต่มันฟังที่ไหนอ่ะพอกูด่ามันแม่งก็งอนกู แต่กูก็ดันใจอ่อนทุกครั้งอ่ะ เฮ้อ งานก็สมควรเสือกทำตัวเอง แล้วนี่สรุปมันขอมึงเป็นแฟนยัง เฮ้ยเหนื่อยที่จะตอบคำถามนี้ของไอ้ว่านเต็มทนแล้วครับ เหมือนเดิมอ่ะ ฮะนี่มึงมีอะไรกับมันทุกวันแต่ก็ยังไม่คบกันเชี่ยนี่มันไม่ต่างอะไรกับคำว่า sex friend เลยนะมึง คุยอะไรกันน่าเครียดเชียว เสียงทุ้มที่แทรกขึ้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเอโปรดนั่นเองที่กำลังเดินถือข้าวมันไก่ที่ผมสั่งไป เดินมาวางลงตรงหน้าผมก่อนจะตามมาด้วยมือหนาของอีกฝ่ายที่คว้าหมับเข้าที่เอวของผมทันทีที่นั่งลงข้างๆกันก็เพราะแบบนี้ไง การ skinship แบบโจ่งแจ้งที่ตอนนี้ไม่ว่าใครๆก็รับรู้ว่าระหว่างผมกับมันต้องมี something กันแน่ๆคนอื่นอาจจะคิดกันไปไกลแล้วว่าเราทั้งคู่ตกลงคบกันจริงจังอย่างเปิดเผยแต่ใครจะรู้หรอว่าความจริงมันไม่ใช่เลยไอ้บ้านี่มันก็แค่บ้ากามก็เท่านั้นหื่นและเสี้ยนได้ตลอดเวลาจนผมอยากจะบ้าตายอยู่ทุกวัน ทำไมไม่กินข้าวล่ะ หรือต้องให้กูใช้ปากป้อน ว่าจบมันก็ตั้งท่าจะทำอย่างที่ว่าจริงๆ จนผมต้องรีบยกเท้าขึ้นห้ามมันไว้ กูแดกเองได้อย่าเยอะ ว่าเสียดายจัง ว่าจะใช้ลิ้นป้อนซะหน่อย คำตอบของมันทำเอาไอ้ว่านที่กำลังนั่งดูดน้ำพ่นพรวดออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ส่วนผมก็ได้แต่กุมขมับ นั่งตักข้าวในจานกินไปอย่างเหนื่อยหน่าย ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปกับสถานการณ์ตอนนี้ดี ไม่รู้ว่าควรถามมันให้ชัดเจนหรือเปล่า แล้วถ้าหากผมพูดออกไปจริงๆ เจ้าตัวจะตอบรับผมยังไง นั่นแหละเป็นสิ่งที่ผมคิดหนักที่สุด เพราะหากคำตอบที่ได้รับ มันไม่เป็นอย่างที่ผมหวังไว้ และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คราวนี้ผมคิดว่า ผมคงไม่กล้ามาเจอหน้ามันอีกแล้ว คุณอาจจะคิดว่าบางสิ่งบางอย่างแค่แสดงออกให้อีกฝ่ายเห็น เขาก็จะเข้าใจในทันที แต่คุณอย่าลืมคิดไปว่า คนเราแต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกัน เพราะบางครั้งเขาก็ต้องการฟังความชัดเจน โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่แปด เก้า สิบ ก็ไปตามอ่านที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะสำหรับตอนที่แปดแล้วก็ตอนที่เก้านั่นเอง ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับฟังผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษขออภัยด้วย หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย